M M music music music.
แกงส้มชวนแฟนคลับทำกิจกรรม แกงส้มชวนรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ พบกับรายการ จี เอ็ม เอ็ม Music News เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะ เพราะตอนนี้โลกของเรานะคะ ร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน แกงส้มเลยขอชวนแฟนคลับ เจ็ดสิบ คนมาร่วมกิจกรรม แกงส้มชวนรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยคัดเลือกข้อความที่ให้แฟนๆส่งวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติ และประหยัดพลังงานมาค่ะ และเมื่อได้เวลานะคะ แกงส้มพร้อมเพื่อนๆบ้านเดอะสตาร์ก็มามอบความบันเทิงให้กับแฟนเพลงกันก่อนเป็นการอุ่นเครื่องค่ะ กับเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเวอร์ชันอะคูสติก เป็นเพลงพิเศษที่เล่นเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ก่อนที่จะไปร่วมกันปลูกต้นกล้าค่ะ
ลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาจะได้เวลาจะเธอโทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันก็อิ่มท้องถ้าให้อุ่นใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจ ขอแค่สักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งมาเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Yeah.
เห็นทีงานนี้สต็อปจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะต้อง beatbox ประกอบเพลงนี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่มอบความบันเทิงมอบรอยยิ้มให้กับแฟนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงช่วงของกิจกรรมการปลูกต้นไม้ แม้ว่าอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ แต่นักร้องและแฟนคลับทั้ง เจ็ดสิบ คนนะคะ ก็ไม่บ่นว่าเหนื่อยหรือถอดใจเลยละค่ะ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งมาเดินข้างในใจ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่าเราก็เอาคอนเซปต์ของเพลงเรานะครับรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นรักโลกยี่สิบสี่ชั่วโมง คือเป็นกิจกรรมดีๆที่เราร่วมกับแฟนคลับ แต่ว่าเราก็ให้เขาเล่นเกมนิดนึงก็คือส่งเอ่อวิธีการรักโลกของเขาเนี่ยมา แล้วเราก็คัดเลือกมา เจ็ดสิบ คนเป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็มาปลูกต้นไม้กันวันนี้เลยนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกนี้ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสปลูกต้นไม้กันแบบพร้อมๆหน้ากันอย่างนี้ แล้ววันนี้แบบว่า คนเยอะมากจริง เจ็ดสิบ คนรวมทีมงานก็เป็นร้อยนะครับ วันนี้สนุกมากครับ
วันนี้สนุกมากๆค่ะ ก็มีความสุขค่ะ ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักของ เค เอส ค่ะ
นี่อ่า
ก็อ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เต้นด้วยใช่
เตรียมอย่างดีอันนี้ไม่เต้นเลย
เออ
ใช่วันนี้เราก็มาร่วมกันกับแกงส้มด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับแกงส้มแล้วก็แบบมีคุยกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเขาก็แบบเออแบบโอกาสดีๆแบบนี้มันก็นานๆทีจะมีนะยังไงก็แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำอีกเนาะ
สอนหนูเลยไม่ได้เต้นเลย
อ่า อ่าว่าไงบ้าง
วันนี้ไม่ได้แค่ใกล้ชิดนะคะ เราได้มาสัมผัสดินร่วมกันนะคะ ดูจากมือทุกคน่นะคะ
นี
มันคือความสวยงามของธรรมชาติค่ะ
เออ
เราได้มาเออได้มารักโลกพร้อมๆกันนะ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนรักโลกเหมือนกันค่ะ
อ่าจ้ามา
ครับสำหรับฮัทนะครับก็ดีใจมากครับที่วันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมรักโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับก็ได้มาทำอะไรที่ช่วยเหลือทำให้โลกของเราเย็นขึ้นโลกโลกของเราจะได้แบบมีธรรมชาติมีสีเขียวมากขึ้นครับก็รู้สึกประทับใจมากครับที่มาวันนี้ครับ
เออ ก็อยากจะขอฝากทุกคนแล้วกันนะครับว่านี่เป็นการเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำมันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มแล้วเราไม่ก้าวต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไร แต่ถ้าเราเริ่มแล้วแล้วเราก้าวต่อไปเรื่อยทำต่อไปเรื่อยผมเชื่อว่าโลกนี้จะดีขึ้นได้แน่นอนครับผม
แค่แต่ละคนร่วมกันปลูกต้นไม้คนละต้นและมีน้ำใจร่วมกันที่จะช่วยรักษาโลกของเราไว้อย่างกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็เชื่อแน่เลยค่ะว่าพื้นที่สีเขียวจะเพิ่มขึ้น และโลกของเรานะคะ ก็จะน่าอยู่ขึ้นแน่นอนค่ะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการ จี เอ็ม เอ็ม Music News ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music สวัสดีค่ะ
G M M.